สวัสดีครับ ผมนายขวัญชัย พรมเดชนะครับ รหัสนักศึกษา 1166104 00580-4 ครับ วันนี้ก็จะมา present การบ้านที่ 3 ของวิชา OOSE นะครับ ก็คือออกแบบ UML Use Case โดยใช้ชื่อระบบว่า ATM RMUTT นะครับ ก็ไปตามนี้ครับ ก็คือผมจะให้ Actor เนี่ยมี 2 ตัวก็คือ Customer กับ Manager นะครับ แล้วก็ Customer เนี่ยทำ use case อะไรได้บ้าง ก็จะมีตรวจสอบยอดเงิน ถอนเงิน ฝากเงิน โอนเงิน log out แล้วก็ Manager เนี่ยก็จะมี log out create account แล้วก็ system setup นะครับ <coughs> โดย use case ทุกอย่างเนี่ย จะทำงานได้ก็ต้อง include login ก่อนนะครับ ก็คือต้องบังคับว่าต้อง login ก่อนนั่นเองถึงจะมาตรวจสอบยอดเงิน ถอนเงิน หรือว่า create account ได้นะครับ ส่วน display error message นะครับ ก็จะคือ extend นะครับ ก็คือจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เกิดขึ้นได้ก็ได้ครับ ก็เช่น การที่คุณจะถอนเงินแต่ว่ายอดเงินคุณไม่พอเนี่ย สมมติว่าคุณมีเงิน 100 แต่คุณถอน 1,000 เนี่ย ก็จะเกิดการ error ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็น display error message ก็คือขึ้นว่ายอดเงินของคุณเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ฝากเงินเนี่ยก็คือจะไม่ขึ้นในระบบครับ แล้วก็เช่นการโอนเงินเนี่ย โอนเงิน เช่นคุณโอนเงินแต่โอนเงินผิดบัญชี หรือว่าโอนเงินในบัญชีที่มันไม่มีครับ ก็จะขึ้นว่า error หรือโอนเงินเกินจำนวนที่คุณมี เช่นคุณมี 100 แต่คุณจะโอน 200 อย่างเงี้ยครับ ก็คือขึ้นว่า error นะครับ ครับ ก็คือความแตกต่างระหว่าง extend กับ include นะครับ <coughs> include คือจะทำงานได้เนี่ย ต้องผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนครับ เช่นจะตรวจสอบยอดเงินเนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อต้องล็อกอินก่อน แต่ว่า extend เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือเกิดขึ้นไม่ได้ก็ได้ครับ เช่นจะถอนเงิน ก็คือถ้าเกิดมี 100 ถอน 50 ก็คือเกิดขึ้นได้ ไม่ต้องเกิด extend อันนี้ก็ได้ แต่เกิดถอน 100 แต่ว่ามีเงิน 50 เนี่ย ก็จะขึ้น display error message ขึ้นมานั่นเองครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ